ตามรอยหลวงปู่มั่นตอน หลวงปู่มั่นไปอุบลครั้งสุดท้าย เรียบเรียงโดยพระอาจารย์วิริยังค์ สิรินธโร ณวัดอ้อมแก้วนี้หลังจากได้รับฟันอันเป็นรางวัลจากท่านอาจารย์มั่นในวันนั้นแล้วท่านก็ได้เล่าถึงความเป็นไปต่างๆของพระอาจารย์เสากันตสีโล ให้ฟังอย่างละเอียด ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้จักกับความเป็นจริงท่านอาจารย์เสาผู้นี้เป็นอาจารย์ของท่านหลายประการ ที่สะดุดใจอยู่อย่างหนึ่งคือท่านว่าพระอาจารย์เสานี้วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์มากการแสดงธรรมก็ไม่แสดงมาก คือวันหนึ่งศาลาการเปรียญของวัดชำรุดมานานวันนั้นท่านขึ้นแสดงธรรมบอกกับญาติโยมทั้งหลายว่า ศาลาเต็มทีแล้วสร้างกันให้ดีเสียเถิด เพียงเท่านี้ศาลาหลังนั้นก็ถูกสร้างขึ้นสำเร็จอย่างรวดเร็วหรือบางครั้งมีพระดื้ออยู่กับท่านท่านบอกว่าอย่าดื้อเลย เพียงเท่านี้พระรูปนั้นก็ไม่ดื้อตลอดชีวิตแต่ว่าท่านอาจารย์สาวนี้นานๆท่านจึงจะพูด จึงทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในการพูดมาก ต่อจากพระธาตุพนมนี้ก็จะมีการเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีอันเป็นที่พระราชทานเพลิงศพ อุบาสิกาได้มาขอปวารณาปัจจัยค่ารถให้ขึ้นรถยนต์ไปจังหวัดอุบล ข้าพเจ้าก็นึกในใจว่า ท่านจะขึ้นรถหรือจะพาเดินเท้าอีกหนอในคราวนี้ เช้าวันนั้นหลังจากบิณฑบาตมาแล้วท่านได้บอกว่าเวลาถวายพระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์เสาใกล้เข้ามาแล้วเราจะเดินก็คงไม่ทันต้องขึ้นรถโดยสารไป ซึ่งให้ข้าพเจ้าดีใจและแป้วใจ ที่ดีใจก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยถึงเร็วที่แป้วใจก็คือเราควรจะได้ธุดงค์กับท่านอีกสักพักใหญ่แต่แล้วก็ไม่มีโอกาส และก็หมดโอกาสเพียงเท่านี้ มาคิดอีกทีว่าท่านสงเคราะห์เราเท่านี้จะไปเอาอะไรกับท่านอีกเล่าขณะนี้ท่านก็อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว หนทางจากนครพนมถึงอุบลนับเป็นร้อยๆกิโลเมตรเมื่อได้เวลาของวันเดินทางท่านก็พาข้าพเจ้าขึ้นรถโดยสารจากอำเภอพระธาตุพนมเป็นถนนลูกรังตั้งแต่เช้าถึงจังหวัดอุบลราชธานีตอนเย็น และพักที่วัดเลียบที่วัดเลียบนี้เองท่านเล่าว่าท่านอยู่ที่นี่มานาน ทำความเพียรทางสมาธิได้ผลมาก พร้อมกับบอกว่าท่านอาจารย์เสาอยู่ที่นี่เป็นสิบสิบปีเพราะในขณะนั้นสงบดีมาก และท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจูมพันธุโลอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรอุดรธานีก็มาเป็นสามเณรอยู่กับเราที่วัดนี้เองก็นับว่าวัดเลียบนี้เป็นที่อยู่ของพระมหาเถระผู้ใหญ่หลายองค์ แม้ขณะที่ท่านอาจารย์มั่นท่านบำเพ็ญความเพียรได้ทั้งนิมิตสมาธิในขั้นแรกก็คือที่วัดเลียบนี้เอง ข้าพเจ้าได้เดินดูรอบๆบริเวณก็รู้สึกว่ามีความเป็นสัปปายะหลายประการน่าที่จะเป็นแหล่งทำความเพียรของผู้หวังความสงบได้เป็นอย่างดี เมื่อประชาชนได้ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นโพธิทัตตเถระมาพักอยู่ที่วัดเลียบนี้ก็ได้พากันมานมัสการท่านมาก และมากขึ้นทุกวันมีอยู่วันหนึ่งเมื่อญาติโยมมาหลายคนก็อาราธนาท่านอาจารย์มั่นแสดงพระธรรมเทศนาท่านก็ไม่ขัดข้อง ข้าพเจ้าก็ถือโอกาสนั่งฟังอย่างจดจ่อเพราะไม่เคยเห็นท่านแสดงธรรมแก่ญาติโยมมากอย่างนี้สักทีมีแต่แสดงธรรมแก่พระภิกษุสามเณร เริ่มการแสดงธรรมเทศนาท่านได้แสดงว่าบุคคลผู้ประพฤติตัวไม่ดีในพุทธพจน์ว่าทุวิชาโนปราภโว ผู้รู้ชั่วทำตัวฉิบหายเช่นเล่นไพ่กินเหล้าท่านแสดงว่า สุรานารีกีฬาบัตรเที่ยวผู้หญิงพวกนี้พากันล่วมหลงหมายความว่าเมื่อตัวไม่ทำงานยังใช้เวลาเล่นโดยไม่มีประโยชน์เสียเงินภาษีอากรของรัฐก็ขาดไป ตั้งตัวเป็นภัยต่อสังคมอย่างนี้เรียกว่าล่มหลวงถ้าทำกันมากขึ้นก็เป็นภาระแก่หลวงคือรัฐบาลที่ว่าวันล่มหลวงวันฟูวันจมตามตำราหมอดูนั้นมันบ่แม่นดอกท่านว่ามันไม่ได้ล่มหลวงไม่ฟูไม่จมตัวคนนี้ต่างหากที่ฟูที่จมที่ล่มหลวง ขณะที่ฟังท่านอยู่นี้ก็คิดในใจว่าท่านอาจารย์มั่นนี้ท่านแสดงธรรมช่างมีคารมน่าฟังจริงเราก็เพิ่งจะรู้ว่าวันล่มหลวงนั้น ที่แท้ก็คือคนทำความชั่วล่มทั้งตัวทั้งรัฐบาลวันนี้เอง และมาเข้าใจว่าท่านอาจารย์มั่นมิได้สนับสนุนการเป็นหมอดูหรือการดูหมอโชคชะตาราศีต่างๆต่อมาสองสามวันท่านได้พาข้าพเจ้าไปพักที่วัดบุรพาราม อันเป็นสถานที่ถวายพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์เสากันตสีโลที่นี้เองได้มีพระเถรานุเถระบรรดาที่เป็นศิษย์พระอาจารย์เสาและพระอาจารย์มั่น ได้มาประชุมกันมาก แต่แม้จะมีพระภิกษุสามเณรมากนับจำนวนหลายร้อยรูปแต่ดูเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกับไม่มีพระเณรเลยน่าที่จะลำบากแก่เจ้าภาพผู้ทำการต้อนรับด้วยสถานที่อยู่อาศัยและเครื่องใช้แต่นี่ไม่มีการลำบากอะไรเท่าไหร่นัก เพราะแต่ละองค์ที่ท่านมากันถือเหมือนกับมาสนองพระคุณของครูบาอาจารย์ไม่ต้องการผู้ใดมาลำบากด้วย เมื่อมาถึงท่านก็จะเข้าไปดูต้นไม้ป่าไม้หลังวัดจัดแจงทำกลดทำที่นอนโดยมีผ้าปูนอนเอาตีนบาทเป็นหมอน พักกันไปทั่วบริเวณหลังวัดและต่างก็รับผิดชอบตัวเองทั้งน้ำใช้น้ำฉันมีเครื่องใส่น้ำพร้อมสรรพนำมาเองแบบธุดงค์มา จึงไม่ทำความรำคาญเดือดร้อนให้แก่ผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานมีแต่มาช่วยกันทำงานอย่างจริงจัง ไม่ต้องบอกต้องวานเห็นว่าตรงไหนควรทำอะไรแล้วท่านได้ช่วยกันทำทุกอย่างน่าปลื้มใจ ข้าพเจ้าได้ออกอุทานอยู่ในใจและท่านเหล่านี้ก็ไม่ได้หวังประโยชน์จากงานศพถึงจะนิมนต์หรือไม่ไม่สำคัญ ในงานศพของพระอาจารย์เสาในคราวนี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์ใหญ่ๆหลายองค์ด้วยกันนับเป็นบุญตาเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้เกิดความเลื่อมใสในใจอย่างประหลาดเพราะแต่ละองค์มีความสง่าและเหมือนกับซ่อนความลึกลับแห่งความดีอะไรๆมากทีเดียว เมื่องานพระราชทานเพลิงศพใกล้เข้ามาท่านพระเถระผู้ใหญ่บรรดาที่เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ทั้งสองก็ยิ่งทยอยกันมามากมายจำนวนหลายร้อยองค์ ดูก็เป็นการประชุมพิเศษทุกๆองค์ที่เข้ามาต่างก็มีความเคารพพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนกลางคืนเวลาว่างจะมารวมประชุมขอฟังโอวาทพิเศษและพระอาจารย์มั่นก็ได้แสดงธรรมให้แก่ท่านเหล่านั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่งานศพเหมือนกับจะประชุมสังคายนาธรรมหรือเป็นแหล่งอบรมธรรมชั้นพระปรมาจารย์ไปทีเดียว นี่เองที่ทำให้ข้าพเจ้ามารำลึกถึงงานพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ว่าการทำศพให้เป็นประโยชน์และก็เป็นประโยชน์จริงๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากเป็นการประชุมผู้ทรงคุณวุฒิแลกเปลี่ยนปรับปรุงความคิดเห็นในการปฏิบัติธรรม เอาเพียงศพเป็นเหตุเท่านั้นแต่ถือการประชุมมีความสำคัญกว่าแม้คำพูดและคำให้โอวาทของพระอาจารย์มั่น ที่ท่านแสดงออกมานั้นมีข้อความเน้นหนักไปในทางรักษาข้อปฏิบัติปฏิปทาเดิมทั้งสิ้น และแสดงเพื่อให้อาจหารเชื่อมั่นในข้อปฏิบัติที่ได้กระทำมาแล้วนั้นถูกต้องแล้ว นี่เองข้าพเจ้าเห็นว่าการทำศพที่มีประโยชน์เพราะการจะมาประชุมเช่นนี้นานนักจะมีการมาประชุมกันขึ้นได้ เพราะแต่ละองค์นั้นมิใช่อยู่ที่เดียวกันต่างองค์ต่างก็ไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆและเป็นถิ่นทุรกันดารในถ้ำภูเขาเป็นส่วนมากการที่จะติดต่อพบกันได้จึงลำบากมาก ครั้งนี้ถือเอาศพพระอาจารย์เสาเป็นเหตุได้มาประชุมอันเป็นมหาสันนิบาตนับว่าเป็นบุญตาของผู้พบเห็นจริงๆบรรยากาศตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้าต้องจดจำและซาบซึ้งในใจคือในวันนั้นเป็นรายการแสดงธรรมโดยพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระณศาลาวัดบุรพา เมื่อพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาได้ทราบข่าว ได้พากันมาประชุมในวันนั้นพอสมควรผิดคาดที่ข้าพเจ้าคิดว่า ชาวเมืองอุบลคงจะหลามไหลมาฟังธรรมเทศนาของพระอาจารย์มั่น ส่วนพระภิกษุสามเณรนั้นก็อยู่ประจำอยู่แล้วจึงมากไปด้วยพระเณรที่ตั้งใจฟังธรรม พระธรรมเทศนาแสดงผ่านไมโครโฟนเครื่องขยายเสียงเสียงพระธรรมเทศนาจึงดังไปทั่วบริเวณวัด ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณนี้ถ้าตั้งใจฟังก็ได้ยินหมดการแสดงธรรมเทศนาในวันนี้ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนานพอดูทีเดียว การแสดงธรรมเทศนาในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นการแสดงธรรมการปฏิบัติกรรมฐานโดยตรงตามปรมัตถนัย เพราะพอเริ่มต้นท่านก็แสดงว่าธรรมนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจว่าอยู่ที่ไหนอยู่ในตัวของเรานี่เอง ที่ว่าอยู่ในคัมภีร์ใบลานนั้นไม่ใช่เพราะนั่นเพียงใบไม้เขาเอามาจารึก ว่าอยู่ในวัดก็ไม่ใช่นั่นคือที่อยู่ของหมู่สงฆ์ว่าอยู่บนอากาศป่าไม้ก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวของคนเรานี่เองรูปธรรมนามธรรมอยู่ที่ไหนเล่านั่นแหละคือธรรม ในตัวของเรานี้มีหมดพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ก็อยู่ในตัวของเรา พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในตัวของเราจึงเมื่อใครต้องการปฏิบัติพระพุทธศาสนาก็มาปฏิบัติในตัวเราท่านได้กล่าวคาถาว่า อัคคังฐานังมนุเสสุมัคคังสัตตวิสุทธิยา มนุษย์เป็นผู้ประเสริฐสามารถทำให้แจ้งได้ซึ่งมรรคผลนิพพานจากนั้นท่านก็อธิบายถึงผู้ปฏิบัติที่หลงอยู่ในสมถะคือหลงอยู่ในฌานท่านว่าสมาธิหัวต่อหมายความว่ามันไม่งอกเงยขึ้น เพราะมัวหลงแต่ความสุขโดยมากไม่รู้หนทางที่แน่นอน จึงถือเอาความสุขของฌานเป็นใหญ่เพราะสบายดีแต่ไม่พ้นทุกข์ และท่านก็อธิบายว่าการดำเนินมหาสติปัฏฐานมีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้นพิจารณาถึงอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะให้เห็นจริงขึ้นภายในจิตนั้นจิตนั้นก็จะดำเนินเข้าสู่อริยสัจเข้าสู่องค์มรรคในที่สุด ได้ฟังแล้วจับใจเป็นอย่างยิ่งเพราะได้ผ่านการฟังธรรมเทศนาแบบนี้มาตลอดพรรษาที่แล้วที่ได้มาพบและจำพรรษาอยู่กับท่าน แต่สังเกตดูผู้ฟังบางท่านจะงงๆอย่างไรไม่ทราบคงจะไม่ใคร่เข้าใจเท่าไหร่ เป็นอันว่าธรรมเทศนาผ่านไปสองกันตั้งแต่ท่านได้เยี่ยมเข้ามาจังหวัดอุบล และถือว่าเป็นการมาครั้งสุดท้ายของท่านอาจารย์มั่น ข้าพเจ้ายังแปลกใจนักหนาว่าทำไมชาวจังหวัดอุบลในครั้งนั้นจึงไม่มีความกระตือรือร้นในอันที่จะเข้ามานมัสการไต่ถามอรรถธรรมหรือข้อปฏิบัติในทางด้านจิตใจกับท่านอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตเถระเพราะทุกหนทุกแห่งที่ท่านไป ผู้คนจะหลามไหลไปนมัสการทำบุญทานต่างๆตลอดถึงขอฟังธรรมเทศนา และทุกๆคนก็ได้รับการโปรดปรานธรรมเทศนาหรือสัมโมทนียกถาพอใจไปตามๆกัน ในขณะนี้การกำหนดพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์เสาก็ใกล้เข้ามาทุกขณะพระเถระผู้ใหญ่ทุกฝ่ายก็ได้หลั่งไหลเข้ามามากขึ้น พระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งเป็นเจ้าวาดวัดสัพพทุมกรุงเทพมหานครเป็นนักปฏิบัติในอดีตร่วมกับท่านอาจารย์มั่นธุดงค์ร่วมกันแต่ถูกแต่งตั้งเป็นสมภารวัดสัพพทุม เลยหยุดการธุดงค์แค่นั้นท่านผู้นั้นคือเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระหนู เป็นอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้าเองท่านเจ้าคุณองค์นี้เมื่อมาถึงได้ขอสิทธิพิเศษเข้าไปในห้อง แล้วไม่มีใครเข้าไปด้วยได้สนทนากับพระอาจารย์มั่นเป็นเวลากว่าสองชั่วโมงทำเอาข้าพเจ้าชักจะสงสัยว่าท่านได้สนทนาเรื่องอะไรกันถึงได้นานอย่างนี้ ข้าพเจ้าเกิดความสนใจขึ้นในภายหลังจึงได้ถามท่านอาจารย์มั่นว่าท่านเจ้าคุณอุปัชฌาย์พูดเรื่องอะไรกับท่านอาจารย์ ได้รับคำบอกเล่าว่าท่านได้ถามเรื่องการปฏิบัติทางใจแม้ท่านจะไม่ได้ออกธุดงค์ อยู่ที่กรุงเทพวัดสัพพทุมท่านก็บำเพ็ญกรรมฐานอยู่ทุกๆวัน การปฏิบัติจิตนั้นก็ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ ที่ได้ถามกันอยู่นานนั้นคือการเคลียร์ถึงการปฏิบัติที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรการปฏิบัติจิตได้เป็นทางที่ถูกต้องหรือไม่ เป็นอันว่าข้าพเจ้าหมดความสงสัย พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพระเถระผู้ใหญ่องค์หนึ่งก็ได้มาประชุมและประชุมพิเศษคือมาร่วมฉันกับพระอาจารย์มั่นที่กุฏิทุกวัน นอกจากนั้นยังได้วิสาสะกับท่านอาจารย์มั่นอย่างใกล้ชิดในระยะนี้พระอาจารย์ฟั่นอยู่วัดป่าสัทธารวมในจังหวัดนครราชสีมาได้จากพระอาจารย์มั่นไปเป็นเวลานานแล้วเมื่อได้มาพบท่านอาจารย์มั่นก็ทำให้ท่านได้สากัจฉาธรรมอันเป็นส่วนแห่งการปฏิบัติเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านต้องมีการแนะนำที่พิเศษจริงๆเพราะหลังจากงานศพนี้แล้วท่านอาจารย์ฟั่นก็ได้จากจังหวัดนครราชสีมา มาอยู่กับท่านอาจารย์มั่นที่จังหวัดสกลนครโดยทิ้งจังหวัดนครราชสีมาซึ่งท่านก็อยู่เป็นเวลาร่วมยี่สิบปี ในขณะนั้นพระอาจารย์ใหญ่หรือพระเถระผู้ใหญ่ของฝ่ายกรรมฐานอันนับเนื่องด้วยความเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นต่างก็ได้ทยอยกันเข้ามาอยู่ให้ใกล้กับพระอาจารย์มั่นเป็นส่วนมาก ทั้งนี้ก็เป็นความประสงค์ของพระอาจารย์มั่นเหมือนกันเพราะท่านต้องการจะปรับปรุงข้อวัดปฏิบัติธรรมหลายประการ เนื่องจากท่านได้จากศิษย์ทางภาคอีสานไปอยู่ภาคเหนือเป็นเวลาถึงสิบสองปี ในงานพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์เสาคราวนี้จึงเป็นการประชุมศิษย์ทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อยของพระอาจารย์เสาและพระอาจารย์มั่น และเป็นโอกาสอันสำคัญของท่านทั้งหลายที่จะได้ฟังธรรมเทศนาอันเป็นที่วิจิตรลึกซึ้งของพระอาจารย์มั่นด้วย วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถพระเถรานุเถระมาในงานประชุมกันเพื่อทำอุโบสถสังฆกรรมวันนั้นประชุมกันเต็มโบสถ์ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมากทำให้คิดว่าลูกศิษย์พระอาจารย์เสาพระอาจารย์มั่นมีมากแต่ละท่านทรงคุณวุฒิน่าเกรงขามก็พอดีท่านอาจารย์มั่นได้สั่งให้ข้าพเจ้าสวดปาฏิโมกข์ในวันนี้ ข้าพเจ้าไม่ขัดข้องเพราะการสวดปาฏิโมกข์ข้าพเจ้าถือว่าเป็นกุศลอันประเสริฐตั้งใจท่องปาฏิโมกข์ตั้งแต่บวชเป็นสามเณรปีแรก และได้ไปฝึกพิธีสวดกับพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโลน้องชายพระอาจารย์สิงห์คันธยาคโมขณะนั้นท่านอยู่ที่วัดป่าทรงคุณจังหวัดปราจีนบุรี ข้าพเจ้ารับบัญชาสวดปาฏิโมกข์ในวันนั้นก็รู้สึกครั่นคร้ามไม่น้อยเลยเพราะแต่ละองค์ที่ประชุมใหญ่โตกันทั้งนั้นแต่การสวดของข้าพเจ้าก็เป็นไปตามปกติและสวดได้ดีเป็นพิเศษ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ติดขัดเลยมีเพียงสองครั้งเท่านั้นที่ถูกทักขึ้น เมื่อจบปาฏิโมกข์เป็นโอกาสที่จะได้ฟังโอวาทของพระเถระผู้เป็นหัวหน้านี้เป็นธรรมเนียมของคณะกรรมฐานครั้งนี้พระอาจารย์มั่น เป็นพระเถระผู้เป็นหัวหน้าและพระเถรานุเถระเหล่านั้นก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องการจะฟังโอวาทจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เป็นอันสมใจแก่พระเถรานุเถระทั้งปวงในวันนั้นพระอาจารย์มั่นได้โอวาทเป็นใจความว่า ข้อปฏิบัติจะให้การปฏิบัติก้าวหน้านั้นต้องเป็นไปทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกนั้นคือความวิเวกหาที่วิเวกปราศจากสิ่งรบกวนต่างๆที่อยู่ในป่าถ้ำเป็นต้น อย่าไปโฆษณาหาให้คนมาพบหรือวุ่นวายให้มากอย่าเอาความวิเวกเป็นการอวดอ้าง เมื่อจะอยู่วิเวกอย่าหาเครื่องกังวลเช่นการก่อสร้างอะไรต่างๆให้คนหลั่งไหลเข้ามาอย่าอยู่เป็นที่เพราะการอยู่เป็นที่ทำความกังวล การปฏิบัติภายนอกอีกคือการปฏิบัติได้แก่ธุดงค์ธุดงค์เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสที่พระพุทธองค์แสดงไว้สิบสามข้อเลือกถือเอาที่เหมาะแก่อัธยาศัย เช่นการฉันในบาตรการฉันหนเดียวการบิณฑบาตการถือผ้าเฉพาะสามผืนการอยู่ป่า การอยู่โคนต้นไม้การเยี่ยมป่าช้าเป็นต้น เหล่านี้ชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติภายนอกที่จะต้องทำเพราะเป็นอุปกรณ์เพื่อให้เกิดการขัดเกลากิเลสและหากไม่ทำก็จะเป็นเหตุให้เกิดความล่าช้าหรือเกิดความสงบได้ยาก ปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้การปฏิบัติทางใจเจริญงอกงาม ภายในนั้นได้แก่การดำเนินจิตต้องดำเนินทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานความสงบของใจโดยการฝึกตามอัธยาศัย ทำจิตให้ปราศจากอารมณ์มีความตั้งมั่นอยู่ได้มีสติเป็นเครื่องควบคุมอยู่มีความเยือกเย็นสบายนั่งนานก็ไม่เหนื่อยการฝึกที่เป็นเช่นนี้เรียกว่าสมถกรรมฐาน พึงเข้าใจว่าสมถะนี้ถ้าผู้ใดมาติดอยู่จะทำให้เกิดความงมงายได้ เช่นพวกฤาษีชีไพรสมัยครั้งพุทธกาลมัวแต่หลงอยู่ในฌานเป็นรูปฌานอรูปฌาน เข้าใจว่าตนได้บรรลุพระนิพพานแต่หาได้บรรลุไม่เพราะเพียงแค่สมถะเท่านั้นจะบรรลุไม่ได้ ในตอนนี้พระอาจารย์มั่นท่านได้ย้ำถึงวิปัสสนาอย่างหนักหน่วงท่านได้แสดงต่อไปว่าการพิจารณาตามความเป็นจริงคือการไม่อยู่นิ่งของใจที่ได้รับการอบรมจนแข็งแกร่งด้วยสมถะแล้วยกจิตขึ้นพิจารณา ตามอย่างของท่านปัญจวัคคีย์คือพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นนามรูป ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนจึงเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย สามารถดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงได้นับเป็นการแสดงธรรมให้โอวาทแก่พระภิกษุสามเณรที่ทำปาฏิโมกข์เสร็จในวันนั้นให้เกิดความเข้าใจอะไรหลายอย่าง ซึ่งข้าพเจ้าได้บันทึกไว้แต่เพียงเนื้อความเล็กน้อยเท่านั้น สังเกตเห็นพระเถรานุเถระที่ประชุมกันพออกพอใจเป็นอย่างยิ่ง